ฟานเป็นแล้ววะ
ทำไมวะ
ไม่ว่าเฮียอะไรมึงมาด้วยกัน
อ่ะฮัท
พักหลังๆอะ ฟานมันชอบเก็บตัวอยู่คนเดียว บางวันยังเอาของใช้ในห้อง มากองรวมกันเป็นตั้งๆ
ประมาณว่าถ้ามึงอ่ะเข้าไปบ้านคนอื่นเว้ย คนคนนั้นเขาก็มีสิทธิ์เข้ามาบ้านมึงได้เหมือนกันเว้ยมึงเข้าใจปะ
ล่วงล้ำอะไรของมึงวะ
คืนนั้นนะ พี่กลัวมันมากเลยนะ
ครับพี่
พี่ได้ปิดประตูแล้วก็คุมโปงทันที
ผมว่ามัน หมกมุ่นอยู่กับเกมมากกว่าพี่